ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ดวงการงานโดดเด่น เติบโตก้าวหน้าแบบนอนมา ได้เลื่อนขั้นหรือขยายกิจการ โดยไม่ต้องแข่งขันแย่งชิงกับใคร การงานที่ติดติดขัดขัดจะราบรื่น ผลงานที่เคยสร้างจะเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับนับถือ ผู้ใหญ่และพวกพ้องดี ลูกน้องอาจทำงานไม่เต็มที่เงินเข้ามั่นคง เงินเก็บตามเป้า มีโชคลาภเล็กน้อย สุขภาพดีแต่เครียดง่าย ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมา ยังไม่รู้ว่าจะไปกันต่อยังไง เพราะปัญหายังคงอยู่ แต่ตอนนี้ขอกลับมาเป็นกึ่งเพื่อน กึ่งคนคุยก่อน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ถ้าขัดใจจนเลิกคุยกันไป ก็จะกลับมาใหม่ เรื่องที่ขัดใจยังไม่ได้เคลียร์ เนียนๆ คุยเรื่องอื่นกันไปก่อน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าทะเลาะกันจนห่างเหิน จะไม่มีการง้อ และไม่มีการขอเลิก เนียนๆหาธุระมาเป็นตัวเชื่อม ให้ยังไปกันต่อได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ และความรัก ประจำเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้ไพ่ทาโร่เป็นการทำนายนะคะ แล้วก็จะอิงที่ราศีเป็นหลักค่ะ ดังนั้นถ้าคุณไม่ทราบเวลาเกิด ไม่ทราบลัคนา คุณดูจากราศีก็ได้ ส่วนท่านที่ทราบทั้งลัคนาและราศีนะคะ นั่นแปลว่าคุณทราบเวลาเกิดด้วยแล้วก็ผูกลัคนามาแล้วนะคะ คุณก็สามารถดูได้ทั้งคลิปลัคนาแล้วก็คลิปที่อิงจากราศีคลิปนี้แหละค่ะ ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกันจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนนะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบว่าลัคนาและราศีแตกต่างกันอย่างไร ก็จะอธิบายโดยสังเขปสั้นๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็คือว่าลัคนาเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องมีข้อมูลการเกิดที่ครบถ้วน มีวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดนะคะ ถึงจะผูกออกมาได้ แต่บางท่านเนี่ยก็ไม่ได้จดข้อมูลเอาไว้ ไม่ทราบว่าเกิดกี่โมงกันแน่ ตรงนี้คุณจะหาลัคนาไม่ได้ คุณทราบแต่วันเกิดกับเดือนเกิด คุณก็ดูจากราศีเอานะคะ การดูลัคนากับราศีเนี่ยจริงๆผลมันก็ถ้าเอามาดูควบคู่กันนะคะ มันก็จะยิ่งละเอียด ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย มันก็อาจจะไม่ละเอียดเท่า แต่มันก็สามารถจะเป็นแนวทางให้คำตอบหลักๆใหญ่ๆให้กับคุณได้เหมือนกันค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ สามารถทักมาถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้ตรง description ค่ะ เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงิน โชคลาภและสุขภาพก่อนเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ Emperor ไพ่จักรพรรดิเนี่ยเป็นไพ่ใหญ่ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งเลยเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ดังนั้นการงานโดดเด่นมาก นี่คือไพ่ของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เจริญเติบโตรุ่งเรืองก้าวหน้า ทีนี้ไพ่มาพร้อมกับไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าคือความราบรื่น คือความสบายสบายชิลๆ ดังนั้นก่อนหน้านี้เนี่ยคุณน่าจะสะสมคะแนนเก็บนะคะ ในเรื่องของการทำงานมา ไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการนะคะ คุณก็ทำงานดี ลูกค้าเนี่ยเขาก็เห็นเล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณ หรือว่าคุณอยู่ในองค์กรเนี่ย เจ้านายเนี่ยเขาก็มองมองคุณอยู่นะ มองมองผลงานของคุณนะ พยายามที่จะเก็บคะแนนเอาไว้นะคะ ในการที่คุณเคยทำงานดีมาตลอดเนี่ย มันสะสมสะสมมาจนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ยคะแนนล้นปลี่แล้ว ทำให้คุณไม่ต้องมีการพยายามอะไรเพิ่มเติม คุณก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยายกิจการ หรือว่าได้ลูกค้ารายใหญ่โดยที่คุณไม่ต้องไปแข่งขันแย่งชิงอะไรกับใครมา ไพ่ในเรื่องของการแข่งขันแย่งชิงเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ไพ่ดาบอาจจะมีนะเป็นไพ่สี่ดาบ ไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะทำงานแบบติดๆขัดๆนะคะ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความเหนื่อยหน่อยกับการทำงานที่ไม่ได้ราบรื่น แต่ตอนนี้ราบรื่นแล้ว เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ในตำแหน่งของอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะมีความราบรื่น แล้วก็ไพ่มีความเป็น harmony กับคนรอบข้างดีมาก ก็แปลว่าการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าขยายกิจการในช่วงนี้เนี่ยทุกคนก็ยอมรับนะคะ เป็นที่ยอมรับนับถือเพราะว่าฝีมือเป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าจะเป็นเจ้านายนะคะ หรือว่าจะเป็นลูกค้าเนี่ยเขาก็เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็ยอมรับแล้วก็สนับสนุนกับการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในคราวนี้ ถือเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งที่ดีไม่ได้เหนื่อยยากอะไร ได้มาแบบนอนมา ได้มาแบบมีคนหยิบยื่นมาให้เลยนะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันเกิดจากไพ่หกไม้เท้าด้วยนะคะ หกไม้เท้าคือคุณต้องสั่งสมคะแนนเก็บมานะ ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ก็ขี้เกียจไม่ได้ทำงานอะไรแล้วอยู่ดีๆเนี่ย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะไม่ได้เป็นอะไรแบบนั้นค่ะ สำหรับคนรอบข้างเนี่ยเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่าค่อนข้างจะมีความเป็น harmony ดีมากนะคะไพ่ในตำแหน่งของเจ้านายเนี่ยคือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยมีปัญหากับเจ้านายหรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณไม่ได้มีเจ้านายคุณก็มีลูกค้านะหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยคุณก็มีผู้ว่าจ้างเนี่ยถ้าเกิดก่อนหน้านี้ลูกค้าผู้ว่าจ้างมีความจุกจิกนะคะเจ้านายกดดันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะตอนนี้เนี่ยปัญหาจะคลี่คลายจะสามารถคุยเคลียร์กันได้ลงตัวปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเคยไม่เข้าใจกันถ้าเคยสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ตอนนี้ก็จะสื่อสารกันรู้เรื่องมากขึ้นเจ้านายก็เล็งเห็นถึงความรู้ความสามารถแล้วก็ไพ่ในตำแหน่งเจ้านายเนี่ยคือไพ่ของการให้ความมั่นคงแก่คุณนะเจ้านายในที่นี้หมายถึงลูกค้าได้ด้วยก็คือเจ้านายหรือว่าลูกค้าให้คำมั่นสัญญาว่าการงานของคุณมั่นคงการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าได้ขยายกิจการตรงนี้หรือว่าได้ออเดอร์ล็อตใหญ่ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายได้ด้วยนะคะไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นเรื่องของการให้คำมั่นสัญญาก็คือว่าเขาก็จะมี ลายลักษณ์อักษรเลยว่าคุณได้เลื่อนตำแหน่งคุณจะได้เงินประมาณนั้นประมาณนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นที่พอใจสำหรับคุณด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้านะคะคุณก็จะมั่นใจได้เลยว่าลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเขาจะไม่เบี้ยวคุณนะคะว่ามีสัญญาที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็จะได้ลูกค้าที่เขาก็ซื่อสัตย์ดีค่ะดังนั้นการทำงานในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างจะมีความสบายอกสบายใจ ไพ่ในตำแหน่งในใจของคุณเนี่ยได้ไพ่ของการประกาศกล้องแล้วก็เป็นไพ่ความรู้สึกก็คือคุณรู้สึกว่าคุณได้รับการประกาศกล้องและคุณได้รับการสรรเสริญเยินยอและกับการที่คุณเคยทำงานเหนื่อยเคยทำงานหนักนะคะเคยพยายามแสดงฝีมือแล้วก่อนหน้านี้อาจจะเหมือนปิดทองหลังพระทำงานดีไม่มีคนเห็น หรือมีคนเห็นเหมือนกันแหละแต่ว่าอยู่ในจุดที่มันไม่มีโอกาสให้เติบโตก้าวหน้าคุณอาจจะเคยทำงานดีมามากๆแล้วก็ทำมาตลอดเลยนะคะแต่ว่าตำแหน่งไม่เปิดสักทีนะคนที่เขาเป็นตำแหน่งในที่ที่คุณเล็งเอาไว้เขาก็ไม่ได้ลาออกหรือไม่ได้ปลดเกษียณไปสักทีก็รอนะคะรอจนกระทั่งถึงตอนนี้โอกาสมาแล้วก็มีความรู้สึกชื่นอกชื่นใจแต่จริงๆแล้วไพ่ใบเนี้ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่บุญกรรมนะคะคือเป็นทั้งไพ่บุญและเป็นทั้งไพ่กรรมขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรมาไพ่ใบนี้มันจะเป็นไพ่ของกงกรรมกงเกวียนนะคะทำอะไรมาจะได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าก่อนหน้านี้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพตั้งใจทำงานขยันขันแข็งถึงแม้จะมีคนเห็นหรือไม่มีคนเห็นก็ตามแต่ก็ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีนะนี่ก็คือบุญผลบุญก็จะส่งให้คุณได้รับการประกาศกล้องได้รับการสรรเสริญได้รับการผลักดันให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้เติบโต แต่ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำแบบที่พูดเลยนะคะก็คือขี้เกียจนะคะทำงานดีแล้วไม่มีคนเห็นงั้นเลิกทำไปดีกว่านะคะไม่ได้อดทนแล้วก็ทำงานผิดพลาดก็ไม่แก้ไขด้วยเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการแฉคือประกาศกล้องป้อประกาศกล้องได้ทั้งสองแบบนะคะคือสรรเสริญก็ได้หรือแฉก็ได้แฉจากสิ่งที่คุณเคยหมกเม็ดถ้าเกิดได้ว่าคุณทำงานเคยขี้เกียจหรือว่าทำงานผิดพลาดแล้วก็หมกเม็ดเอาไว้เนี่ยตอนนี้จะโดนแฉโดนเปิดโปงนะหรือว่าทำงานผิดทำงานทุจริตเนี่ยก็จะโดนเปิดโปงดังนั้นเนี่ยต้องดูดีๆต้องดูก่อนว่าคุณทำงานแบบไหนนะแต่หน้าไพ่เนี้ยก็มองว่าเราไปในทิศทางที่คุณน่าจะทำงานดีขยันขันแข็งมาแหละนะคะเพราะว่าทิศทางที่ดำเนินไปในอุปสรรคปัญหาก็คลี่คลายรอบข้างก็สนับสนุนให้เติบโต ทางด้านเพื่อนร่วมงานยิ่งดีใหญ่ได้ไพ่ของความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันดีกับเพื่อนร่วมงานนะคะดังนั้นการที่คุณได้เติบโตก้าวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานคนไหนที่เขาอิจฉาริษยาแล้วก็ต้องการที่จะแบบมาแข่งแย่งชิงดีอะไรกับคุณก็คืออย่างที่บอกคุณได้ก้าวหน้าโดยที่ไม่ต้องไปแข่งขันแย่งชิงอะไรกับใครเลยค่ะ แต่ทางด้านลูกน้องจริงๆลูกน้องเนี่ยไม่ได้ถึงกับดื้อนะคะแต่ว่าพอลูกน้องได้ไพ่ดาบเนี่ยคือบางทีเขาก็ทำงานแบบมามาหายหายหรือทำงานได้ไม่เต็มที่ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเจ็บป่วยก็ได้อะอันนี้ก็ต้องเข้าใจนะหรืออาจจะเป็นเพราะเขามีปัญหาชีวิตด้านอื่นทำให้เขาเนี่ยจะต้องลางานบ่อยนะคะคนที่บ้านเขาอาจจะเจ็บป่วยหรือว่ามีปัญหาทางบ้านอย่างเงี้ยนะคะทำให้มาทำงานได้ไม่เต็มที่อาจจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าที่ว่าเขาจะดื้อดึงนะหรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่ ลูกน้องเนี่ยอาจจะรับคำสั่งคุณไปแล้วเข้าใจได้ไม่เต็มที่นะคะว่าเอ๊ะมันจะต้องทำงานแบบไหนนะคะยังพัฒนาตัวเองได้ไม่เท่ากับที่ที่คุณสั่งงานอะนะดังนั้นเนี่ยก็ลูกน้องก็เลยอาจจะทำงานได้แบบงงๆหน่อยแต่ตรงนี้เนื่องด้วยคุณได้ไพ่ใหญ่นะไพ่ที่ตามมาเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีแล้วก็ยังมีไพ่ของปัญหาคลี่คลายด้วยก็แปลว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณที่คุณจะควบคุมจัดการลูกน้องบางคนที่ทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะหรือว่าบางทีมันก็ไม่ต้องไปควบคุมเขาหรอกมันอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวของเขาอย่างเช่นเขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ยแต่คุณก็จะสามารถล่ะค่ะที่จะหาคนมาทำงาน fill up ตรงนี้คือจัดการได้ไพ่ Emperor เป็นไพ่ของนักจัดการเลยนะคะเป็นไพ่ของคนที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ดีแก้ไขปัญหาได้เก่ง แต่ก็เป็นไพ่ของคนที่มีภาระหน้าที่รับผิดชอบสูงนะคะดังนั้นงานของคุณไม่ใช่เป็นงานเบาไม่ใช่เป็นงานแบบง่ายๆสบายๆนะก็เป็นงานหนักอยู่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ยากสำหรับคุณมันน่าจะเป็นงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถของคุณด้วยแล้วก็เป็นงานที่ถึงแม้ว่ามันจะเยอะนะคะแต่ว่าก็ดูราบรื่นเพราะว่ารอบข้างเนี่ยถ้าไม่นับลูกน้องนะรอบข้างเนี่ยเพื่อนร่วมงานเอ่ย ลูกค้าเอ่ยเจ้านายเอ่ยเนี่ยก็ให้การสนับสนุนดีนะจริงๆลูกน้องก็ไม่ได้ถือว่าแย่หรอกเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปควบคุมดูแลใกล้ชิดหน่อยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินและโชคลาภเนี่ยไพ่เหรียญเนี่ยเข้ามาเนี่ยถือว่าเป็นไพ่สี่เหรียญอาจจะเป็นไพ่เล็กไปหน่อยนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีแล้วก็เข้ามาเนี่ยพร้อมกับไพ่โชคลาภอยู่เนืองๆดังนั้นคุณมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆอยู่เนืองๆตลอดทั้งเดือนนี้แล้วก็มีการเงินที่เข้ามาอย่างมั่นคงดีแต่ไพ่สี่เหรียญเนี่ยบอกว่าคือเงินน่ะมันเข้ามาดีมันเข้ามามั่นคงนะเพียงแต่ว่า มันมีความรู้สึกมันไม่ค่อยอยากจะใช้นะมีความรู้สึกว่าบางทีมันมันอยากใช้แหละเนี่ยมันมีภาพไพ่ของความอึดอัดอึดอัดในเรื่องของการเงินนั่นแปลว่าการที่คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้เนี่ยบางทีเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เลื่อนขึ้นได้สมกับหน้าที่รับผิดชอบแต่มันก็ไม่ได้ดูว่าน้อยเกินไปนะคะเพราะว่าต้องอ่านไพ่ผสมกับไพ่อื่นๆด้วยเนี่ยนั่นแปลว่าคุณยังมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงแล้วก็ยังกินอยู่อย่างอย่างจักรพรรดิอยู่เลยนะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องการความอู้ฟู่มากกว่านี้เพราะว่าคุณมีเป้าหมายในเรื่องของการเก็บเงินค่อนข้างสูงอาจจะคาดหวังว่าอยากจะซื้อบ้านซื้อรถหรืออะไรสักอย่างนะที่เป็นของแพงๆแต่ตอนนี้เงินที่ได้มาเนี่ยมันได้มาเพื่อให้คุณใช้กินอยู่ในประจำเดือนหรือในช่วงเนี้ย ได้อย่างดีแต่ยังไม่ได้มีเงินเก็บเหลือเฟือที่จะไปซื้อของอะไรตามเป้าแต่คุณก็สามารถเก็บเงินได้ตามเป้านะคะไพ่สี่เหรียญคือการที่ห่วงเอาไว้เนี่ยตามลักษณะหน้าไพ่เลยก็คือกอดเหรียญเอาไว้เหยียบเอาไว้เทินหัวเอาไว้นะห่วงเอาไว้แบบนี้แปลว่าเก็บเงินเก่งมากเพราะฉะนั้นคุณจะได้มีเงินเก็บตามเป้าแต่มันมาพร้อมกับไพ่ของความอึดอัดก็แปลว่าพอคุณมีเงินเก็บตามเป้าก็คือคุณใช้จ่ายอย่างประหยัดค่ะคุณจะไม่ได้ใช้จ่ายอู้ฟู่ถึงแม้ว่าเงินเข้ามันจะเยอะก็ตามนะแต่ว่าคุณเพราะคุณน่าจะมีเป้าหมายอะว่าคุณต้องการซื้ออะไร ใหญ่ๆโตๆซึ่งถึงแม้ว่าการเงินของคุณน่ะจะได้ขยับขึ้นตามตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่มันยังไม่ได้มากพอกับเงินเดือนเดือนเดียวนะคะ หรือรายได้เดือนเดียวที่จะไปซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นของใหญ่ๆโตๆนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องเก็บออมเก็บหอมรอมริบเอาไว้ อาจจะเป็นลักษณะนี้ในเรื่องของการเงิน ทีนี้ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนะคะ นั่นแปลว่าการเงินน่ะที่คุณยังรู้สึกว่าคุณน่าจะได้มากกว่านี้อีกหน่อยเนี่ย คุณน่าจะสามารถต่อรองได้นะคะ กับเจ้านายเอ่ยกับลูกค้าเอ่ยนะคะ แต่ว่าต้องเป็นการต่อรองที่ว่าอ่ะคุณลงทุนลงแรงไปนะ คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตรงนี้มา จากการที่คุณเคยเหนื่อยยากมาก่อนเนี่ยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยคุณก็ได้มาแบบสบายๆ แต่ว่าเงินเดือนเนี่ยยังไม่ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจนะ ก็เลยอาจจะขอว่าเออเดี๋ยวขอทำงานขอแสดงฝีมือนะคะ สักสี่เดือนหกเดือนอ่ะนะ ถ้าผ่านนะคะ ถ้าเกิดว่าได้ meet เค พี ไอ หรือว่าทำโปรเจกต์ทำผลงานอะไรได้เนี่ย ก็ขอขึ้น อันนี้คุณสามารถต่อรองได้ กับลูกค้าก็เช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยลูกค้าก็อาจจะมีการเซ็นสัญญาแล้วนะว่าเขามี การสั่งสินค้าหรือบริการของคุณนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะคุยกับลูกค้าได้นะคะ เป็นการต่อรอง เป็นการให้โปรโมชั่นไปในตัวเลยนะคะ ว่า เออ สั่งลูก สั่งผล สั่งสินค้าของคุณบริการของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เกิดมีการให้คำมั่นสัญญาหรือมีการเซ็นสัญญาในการที่จะสั่งอีกเพิ่มในล็อตต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในอีก สาม เดือน หก เดือนข้างหน้า แต่ว่าให้เขาสั่งไว้เนี่ยตอนนี้เลยนะ อาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษลดราคาตรงนั้นตรงนี้ให้นะคะ ซึ่งคุณก็จะไปบวกลบคูณหารกันแล้ว แล้วคุณก็มองว่าคุณจะได้กำไรนะคะ แล้วก็จะได้เงินก้อนเข้ามา ตรงนี้สามารถที่จะเจรจาต่อรองได้ในช่วงปลายๆเดือนค่ะ ทางด้านสุขภาพเนี่ยยังไม่ได้มีไพ่ไหนที่บอกว่าจะเจ็บป่วยอะไรหนักนะคะ ไพ่ประจำตัวคุณทั้งสองใบเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี แต่ไม่ได้ใช้คำว่าดีเลยทีเดียว เพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่ Emperor Emperor คือคนที่เครียดง่าย เพราะว่า ต้องแบกรับภาระหน้าที่รับผิดชอบสูง ต้องดูแลผู้คนเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานนะ หรือบางทีพวกพ้องเพื่อนฝูงนั่นแหละ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมบางทีก็หวังพึ่งคุณนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกัน เลเวลเดียวกันนะแต่เขาก็จะมองว่าคุณมีความรู้ความสามารถมากกว่า เขาก็หวังพึ่งคุณ หวังให้คุณเป็นผู้นำนะ หรือแม้แต่คุณจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชีวิตส่วนตัวด้วย คือภาระหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างสูง ก็เลยทำให้ตึงเครียดได้ง่ายๆ แถมไพ่ประจำตัวอีกใบหนึ่งเนี่ยยังเป็นไพ่บุญกรรมด้วย ดังนั้นบางทีมันก็มีกรรมเก่าที่เข้ามาเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้ดูว่าเป็นอะไรหนักนะคะ แต่ตรงนี้อยู่ในจุดที่ว่ามันอาจจะเริ่มต้นมาจากความเครียด แล้วถ้าไม่ดูแลตัวเองดีๆนะ ความเครียดนั้นเนี่ยก็นำไปสู่ปัญหาสุขภาพด้านอื่นๆ เยอะแยะเต็มไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าดูแลตัวเองดีๆ มันก็หยุดอยู่แค่อ่ะเรารู้ตัวแล้วว่าเราเครียด งั้นเราเดี๋ยวไปหาทางคลายเครียดดีกว่า นะ พอหาทางคลายเครียดพอผ่อนคลายได้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตามมาค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่มองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็อาจที่จะมีคนเข้ามาแต่คุณน่ะช่างเลือกนะ ก็เลยไม่ค่อยที่จะได้ประสบความสำเร็จทางด้านความรักเท่าไหร่ เพราะบางทีมันอยู่ในจุดที่คือมีไพ่สองดาบคือรักพี่เสียดายน้อง แล้วพอลักษณะเป็นแบบนี้แปลว่าไอ้ช่วงที่คนเข้ามาเยอะๆเนี่ยมันก็ก่อเกิดความรู้สึกรักพี่เสียดายน้อง แต่พอไม่มีก็ไม่มีเลยนะ มันก็เลยทำให้ก็ยังเป็นโสดอยู่จนกระทั่งถึงตอนนี้ เผลอๆอาจจะยังรอคนรักเก่าอยู่ก็ได้ด้วย ทีนี้ ไพ่ในตำแหน่งของคนรักหรือคนที่จะมาเป็นความรักเนี่ยนะคะ ได้ไพ่ของการกลับไปกลับมา ดังนั้นใครก็ตามที่รอคอยคนรักเก่าอยู่เนี่ยมีโอกาสทีเดียวที่เขาจะกลับมา อยากจะมาสานสัมพันธ์ใหม่ เพราะว่าเขามาพร้อมกับไพ่ถ้วยด้วย อัศวินถือถ้วย แล้วตัวคุณเองก็ยังได้ไพ่ถ้วย ก็แปลว่าตัวคุณเองก็ยังนึกถึงเขา ยังคิดถึงเขาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยมีคนรักเก่าเนี่ย ก็น่าจะเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยแอบชอบก็ได้ หรืออาจจะไม่เกี่ยวเลย ไม่ได้มีความกิ๊กกักอะไรกันมาก่อนเลย แต่ว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ หรือเคยทำงานร่วมกัน มีโอกาสจะได้กลับมาเจอกันใหม่ และพอกลับมาเจอกันครั้งนี้เนี่ยมันก่อเกิดไพ่ถ้วยขึ้น ก็คือกลับมาเจอกัน อาจจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่าง หรือมีหน้าที่อะไรบางอย่างให้ได้ทำร่วมกัน ก็เลยก่อความรู้สึกดีนะ เกิดความรู้สึกดีด้วยกันทั้งคู่ อยากที่จะสานสัมพันธ์ แต่ว่าไพ่ที่มาปะทะเลยก็คือไพ่สี่ดาบ นั่นแปลว่ามันก็ไม่ได้ smooth มากนักนะคะ อุปสรรคปัญหาคือเรื่องของความขัดแย้ง คือเรื่องของตัวตนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวเองสูงด้วยกันทั้งคู่ ทั้งตัวคุณหรือคนรักเก่า หรืออาจจะเป็นคนเคยคุ้นที่กลับมาได้เจอกันแล้วรู้สึกดีต่อกัน แต่ว่าตัวตนสูง มีโอกาสที่จะมีทัศนคติอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยตรงกัน คือความรู้สึกดีที่มีต่อกันน่ะมันมี แต่พอคุยคุยกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต หรือว่าความคิดทัศนคติเนี่ย บางทีมันไม่ค่อยเออออกันเท่าไหร่ มันเลยค่อนข้างจะสะดุดเจอจุดสะดุดตั้งแต่ต้น หรือถ้าเป็นคนรักเก่าอ่ะ ปัญหาอะไรเดิมๆที่เคยเป็นปัญหาที่ทำให้เลิกรากันไป ดูว่าปัญหานั้นก็ยังอยู่ เพราะว่าไพ่เนี่ยเป็นไพ่ตัวตน เป็นไพ่ของการเอาชนะคะคาน เป็นไพ่ของการไม่ยอมกัน นั่นแปลว่าปัญหานั้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ทำให้ต้องเลิกกัน หรือบางทีก็อาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้นะคะ ที่ไม่เข้าใจกัน มันก็จะยังอยู่ในจุดที่ก็ยังไม่ยอมกันอยู่ ยังไม่ได้พร้อมยินยอมพร้อมใจที่จะมาพบกันครึ่งทางนะ ไม่ได้ยินยอมที่จะปรับตัวเองเพื่อเขาหรือเขาปรับตัวเขาเองเพื่อคุณนะ ยังไม่มีเป็นนั้น ยังมีความอีโก้สูง ยังมีความอัตตาสูงด้วยกันทั้งคู่อยู่ จึงทำให้ปรับจูนค่อนข้างยาก ทีนี้ไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ยมันเป็นไพ่ของการควบคุมและตามด้วยไพ่ของความมั่นคง ดังนั้นถึงแม้ว่าปัญหาเดิมซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวตนสูงทั้งคู่นะคะ หรืออาจจะไม่ใช่ปัญหาเดิมก็ได้นะ อาจจะเป็นปัญหาใหม่ก็ได้ แต่มันจะมีปัญหาเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ยอมกัน เกี่ยวกับเรื่องของทัศนคติความคิดเห็นอะไรเงี้ย ซึ่งค่อนข้างจะแปลกแยก แล้วเราจะไปกันต่ออย่างไรนะคะ แต่ว่าสามารถควบคุมได้ ไม่ได้อยู่ในจุดที่ควบคุมได้โดยการที่มาคุยมาเคลียร์กันแล้วมาพบกันครึ่งทางนะคะ แต่อยู่ในจุดที่ควบคุมคือ ขุดหลุมฝังมันไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้คุยในเรื่องที่ทัศนคติไม่ตรงกัน ยังไม่ได้คุยในเรื่องของการวางแผนชีวิตอนาคตเบื้องหน้านะ สมมติว่ามันเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตเบื้องหน้าว่า เออ เราต้องการที่จะไปในทิศทางนี้ ส่วนเขาอะมีอีกทิศทางนึงนั่นแหละมันคือเหตุผลที่มันอาจจะแบ่งแยกกันนะคะ เลยทำให้ไปกันไม่ได้ก็เลยต้องเลิกกัน กลับมามันก็ยังเป็นปัญหาอย่างนั้นอยู่ และปัญหานั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีได้รับการคุยเคลียร์อะไรในตอนนี้ เพียงแต่ว่าควบคุมมันเอาไว้ก่อนควบคุมไม่ให้มันมาเป็นปัญหา เพราะตอนนี้ยังมีความรู้สึกดีต่อกัน มันเป็นไพ่ถ้วยที่มันมีความรู้สึกเออ หวานแหววโรแมนติกนะคะ เป็นของขวัญของกันและกัน อ่ะ ไอ้ส่วนนี้แหละที่มันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจที่ทำให้ก็ยังอยากจะไปกันต่อ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปกันต่อในรูปแบบไหน ดังนั้นก็เลยไปจบด้วยไพ่สามถ้วย เป็นรูปแบบของกึ่งเพื่อนกึ่งคนคุยนะ สามถ้วยเนี่ยถ้ามาในเซตความรักแล้วมันมีไพ่ถ้วยมาผสมด้วยนะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีไพ่ถ้วยมาผสมเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของการที่เป็นเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทนะ แต่พอมันมีไพ่ทั้งหนึ่งถ้วยในใจคุณ มีไพ่ทั้ง อัศวินถือถ้วยในใจเขา มันก็คือมีความรู้สึกดีต่อกันที่พิเศษนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นเพื่อนหรอกนะคะ มัน มันมีความรู้สึกดีเลยแหละ ประทับใจนะคะ คิดถึงอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากพอ เพราะอันที่จริงแล้วไพ่ของคุณก็ได้ไพ่ถ้วยและไพ่ในใจก็ยังเป็นไพ่ของการที่ก็ยังลังเลไม่แน่ใจนะ ส่วนไพ่ของเขาก็ยังกลับไปกลับมา ความคิดของเขาก็ยังกลับไปกลับมา ตอนนี้มันอาจจะเป็นเขาที่กลับมา แต่เขาก็คิดกลับไปกลับมาว่ามันจะไปต่อได้ไหม ไปต่อได้เหรอ เพราะว่าไพ่แวดล้อมเนี่ย ไพ่ความสัมพันธ์เนี่ย มันไม่ได้มีไพ่ถ้วยสวยๆเลยค่ะ ไพ่ถ้วยสวยๆคือเกิดขึ้นในใจของคุณและในใจของเขา ซึ่งก็เป็นไพ่เล็ก ไพ่จบก็ยังเป็นไพ่เลขสามอยู่นะ นั่นแปลว่าก็ยังมองหาคนที่มันใช่ที่มันเป๊ะมากกว่าต่อไป แต่ตอนนี้ด้วยความที่มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่คลิกกัน ถึงแม้ว่ามันจะมีจุดที่ ขัดแย้งกันเยอะ แต่ไอ้จุดที่คลิกกันน่ะมันก็เป็นจุดที่ก็ยังคุยกันได้เรื่อยๆ ทำให้ก็เลยคิดว่าน่าจะไปต่อในรูปแบบของการเป็นคนคุยนะคะ กึ่งเพื่อน กึ่งคนพิเศษ อย่างเงี้ยไปก่อนค่ะ สำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ ถ้าตั้งต้นมาด้วยไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่อุปสรรคปัญหาเนี่ยคือไพ่ห้าดาบนะ เจ็ดไม้เท้าคือตัวตนสูง ห้าดาบคือการไม่ยอมกัน คือการขัดแย้งนะคะ เอาชนะขะขาน ดังนั้นพอไพ่สองใบนี้มาพร้อมกันเนี่ยจึงมีโอกาสสูงมากเลยที่น่าจะขัดใจกันจนอาจจะห่างๆเหินๆกันไป หรือบางทีก็เลิกคุยกันไป ถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นนะคะ ก็มีโอกาสวนกลับมา ซึ่งเป็นการวนกลับมาที่จริงๆแล้วใจคุณและใจเขาอะยังเป็นไพ่ถ้วยอยู่ ไพ่ถ้วยก็คือความรักนะคะ ยังอยากที่จะคุยกันต่อแหละ แต่มันก็ยังมีความลังเลไม่แน่ใจ เพราะไอ้จุดที่ขัดแย้งกัน ไอ้จุดที่มันไม่เข้าใจกัน มันก็ยังหาทางที่จะลงตัว จะหาทางที่มาเจอกันตรงกลางไม่ได้ หาทางที่จะยอมกันยังไม่ได้เลย คุณก็ยังได้ไพ่สองดาบ ก็คือความลังเลโลเลไม่แน่ใจว่าจะไปต่อกันยังไง ไปต่อดีไหม เขาก็ยังได้ไพ่กลับไปกลับมาเอาแน่เอานอนไม่ได้ เบื้องต้นของการที่เขากลับมาก็เลยเป็นไพ่สี่ดาบ ก็คือกลับมาแบบไม่สม่ำเสมอนะคะ กลับมาแบบว่ามามาหายหายในเบื้องต้น เพราะเขาก็ไม่ได้แน่ใจอะ เออ ว่ากลับมาแล้วโอเคอะ คุณก็พร้อม พร้อมที่จะคุยกับเขาต่อ แต่แล้วยังไงอะ อนาคตมองไปก็ยังไม่ได้เห็นว่าการจะมีการยอมกัน แต่ก็ดำเนินไปสู่ไพ่ของการควบคุม control ปัญหานะ แต่ว่าไพ่ใบนี้มันควรจะต้องมาพร้อมกับไพ่อะไรที่บอกว่ามันแก้ไขปัญหาแล้วก็จบด้วยไพ่ความรักสวยๆอะนะคะ ทีนี้พอมันมาพร้อมกับไพ่แห่งความมั่นคงนะ แต่ไพ่ใบนี้มันก็ไม่ได้หวานแหววโรแมนติกอะไร นั่นแปลว่ามันสามารถที่จะควบคุมปัญหาในตอนนี้ก่อนได้นะ เพราะว่าไพ่ราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการแก้ไขปัญหาระยะยาว ไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ดังนั้นปัญหาตอนนี้ที่มันขัดแย้งกันและทำให้เลิกคุยขัดใจอะไรกันไปเนี่ยยังเป็นปัญหาที่เราไม่สามารถจะแก้เฉพาะหน้าตรงนี้ได้นะ ก็เลยคิดว่าเออ งั้นเราก็กลับมาคุยกันไปก่อน เนียนๆ หาเรื่องอื่นที่มันคุยกันแล้วมันเอออกันได้ไปก่อนนะ เพื่อรักษาความมั่นคงตรงนี้ไว้ เพื่อรักษากันและกันไว้อะ คือยังอยากคุยกันต่ออะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เบื้องหน้านะ ค่อยไปแก้ไข ตอนนี้เนี่ยยังหาวิธีที่จะแก้ไข ยังหาวิธีที่จะลดทิฏฐิมานะนะ ลดความขัดแย้งในเรื่องนั้นๆ ที่คุยกันรู้ไม่รู้เรื่องอะไม่ได้ ซึ่งเรื่องนั้นๆก็แล้วแต่เลยนะคะ บางทีก็จะเป็นเรื่องของการที่อ้าว แล้วเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันไปอย่างไรนะคะ จะเป็นคนคุยอย่างนี้กันไปเรื่อยๆหรอ อนาคตจะวางไว้อย่างไรนะคะ หรือว่ามันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ จะต้องทำงานคนละที่ครับ เอ่ย มีชีวิตความเป็นอยู่กันคนละจังหวัดคนละประเทศ แล้วเราจะไปลงตัวลงเอยกันที่ประเทศไหนนะคะ เขาจะย้ายมาอยู่ประเทศเราไหม เราจะย้ายไปอยู่ประเทศเขาไหม อันนี้คือยกตัวอย่างปัญหาที่มันยังไม่สามารถที่จะแก้ได้เฉพาะหน้า แต่มันก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเราขุดหลุมฝังเรื่องนั้นไปก่อน ยังไม่ต้องคุยเคลียร์นะ แล้วก็มาคุยกันเรื่องอื่นที่มันสามารถที่จะคุยได้ อย่างเช่นเอาเฉพาะนะ เอา เอาตรงนี้เลยนะคะ เออ วันนี้เราไปกินข้าวอะไร ดูหนังเรื่องไหน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ได้ อ่า แต่ถ้าวางแผนอนาคตเบื้องหน้าไกลๆเนี่ย ตอนเนี้ยยัง ยังไม่ค่อยได้นะคะ ยังมีความคิดเห็นที่แปลกแยกกันอยู่ก็เลยจบด้วยไพ่สามถ้วย สามถ้วยก็คือเหมือนเดิมละค่ะ สถานะคุณก่อนหน้าที่คุณจะเลิกคุยกันไปเนี่ย ก็เป็นแค่คนคุยนะคะ วนกลับมาก็กลับมาอยู่ในสถานะคนคุยไร้สถานะนี่แหละค่ะ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เป็นภาพไพ่ของการเอาชนะคะคานกันนะคะ มีโอกาสที่จะห่างเหินกันไป แต่ว่าด้วยไพ่สองใบนี้นะคะ ไพ่ตั้งต้นของปัญหาเนี่ย ถ้ามีปัญหานะ เราก็จะดูที่ไพ่ตั้งต้นตรงนี้ มันเป็นไพ่เจ็ดไม้เท้ากับไพ่ห้าดาบเนี่ย มันไม่ได้มีไพ่เลิกรานะคะ ดังนั้นเนี่ยคิดว่าไม่ถึงขั้นหรอกที่จะเลิกราอะไรกัน อาจจะแค่ห่างเหินนะ ถ้าเป็นแฟนก็อาจที่จะนัดเจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลง ถ้าเกิดว่าแต่งงานกันแล้วอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็อาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะต้องเลิกลาหย่าร้างหรือว่าแยกบ้านแยกห้องนอนกันด้วยซ้ำ เพียงแต่ว่ามันอาจจะคุยกันน้อยลง มันมีความรู้สึกว่ามันอึมครึมอึมครึมกันมากขึ้น ไม่ค่อยสดใส แต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะหนักจนกระทั่งแบบเลิกรากันไป ยังไม่ได้ถึงอะไรจุดนั้น ทีนี้ไพ่ในใจของคุณกับไพ่ของเขาก็ยังเป็นไพ่ความรักนะคะ หมายถึงไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาอะยังเป็นไพ่ความรักนะ แต่ไพ่ในใจลึกๆของคุณก็เริ่มลังเลไม่แน่ใจแหละว่าจะไปต่อยังไงดี นี่คือไพ่ของความลังเลโลเลนะคะ คือมันมีความไม่เข้ากันค่อนข้างเยอะ หรือมีความไม่ยอมกัน ค่อนข้างเยอะ หรือบางครั้งเนี่ยไม่ยอมกันแค่เรื่องเดียวแหละ แต่ก็เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่พยายามอยากจะเอาชนะทะคาน จนทำให้เริ่มมีความไม่มั่นใจในความมั่นคงของความสัมพันธ์ ว่ามันจะไปต่อได้ไหมนะคะ แต่ว่าในท่ามกลางความไม่มั่นใจเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เขาก็วนเวียนวนเวียนอยู่กับคุณนี่แหละนะคะ เพียงแต่ว่า เขาก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เหมือนกัน บางทีก็มามาหายหายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันก็เลยยังเป็นไพ่สี่ดาบนะ ในเบื้องต้นก็คือ มันยังไม่สามารถที่จะคุยเคลียร์หรือว่าเออออะไรกันได้ สี่ดาบคือเรื่องของความไม่สม่ำเสมอ สี่ดาบคือเรื่องของการสะดุดแต่ไม่ได้หยุดไปเลย ไม่ได้เลิกลาไปเลย แต่ความรักมันสะดุดสะดุดนะคะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการขอเลิก แต่เรื่องของการง้อเนี่ยไพ่ในตำแหน่งของความสัมพันธ์ที่เป็นการง้อกันแบบโอ๊ยมามาง้อกันหวานแหววอะไรเงี้ยก็ไม่มีนะคะ เพราะว่ามันได้ไพ่ค่อนข้างจะแข็ง ได้ไพ่สเตรนได้ไพ่ราชาเหรียญเนี่ยเป็นไพ่แข็งๆเนี่ยนั่นแปลว่าก็ไม่มีการง้อ ไม่ได้มีการขอเลิกด้วย แต่อาจจะหาธุระปะปังมาคุยกัน แล้วก็เนียนๆคุยเรื่องนั้นกันไปนะ ไม่ได้แบบว่าไม่แตะไม่แตะเรื่องที่ขัดใจนะคะ แล้วก็ไม่ง้อด้วย แต่ออกแนวว่าก็คือทั้งคู่มันมีใจที่มันก็อยากจะไปต่อ มันไม่ได้อยากจะเลิกกันหรอก พอฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เริ่มที่จะหาธุระอะไรมาเป็นตัวเชื่อมอีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะคุยด้วยทันทีอ่ะ มันออกแนวประมาณนี้ ซึ่งก็สามารถควบคุมไอ้ความรู้สึกขัดแย้งตรงนั้นน่ะ ไม่ให้มันปะทุขึ้นมาเนี่ยไว้ได้นะคะ แล้วก็ยังมีความมั่นคงกันอยู่ เพียงแต่ว่าการที่ดำเนินไปเนี่ย ในเรื่องของความคาดหวังต่อกันและกันเนี่ย บางทีมันจะต้องลดลงแหละ เพราะว่าถ้าเราคาดหวังเพื่อจะให้เขายอมเรา เพื่อจะให้เอออกับเรา หรือว่าเขาคาดหวังแบบนั้นกับเราเนี่ยนะคะ ดูทรงแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าคาดหวังกันในรูปแบบของคนรักเนี่ย มันอาจจะมีความรู้สึกว่ามันไปต่อแล้วมันหงุดหงิดแต่ถ้าเกิดว่าเรามองกันแล้วกันเหมือนเพื่อนนะคะ ไพ่เลขสาม ไพ่สามถ้วยเนี่ยบางทีมันก็เป็นเพื่อนนะ แต่ว่ามันก็เป็นไพ่ถ้วย มันไม่ใช่สามดาบนะ สามดาบเนี่ยมันก็หงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจมาก อันนี้เนี่ยถือว่ามันก็หงุดหงิดแหละ แต่มันไม่ถึงขั้นมาก คือช่วงที่ห่างเหินนะ อันนั้นเนี่ยหงุดหงิดมากกว่า ตอนนี้ที่ได้กลับมาคุยกัน ถึงแม้ว่าจะคุยธุระปะปัง แต่ว่าก็ดูว่าคุยกันดี ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไร เพราะว่าจุดเรื่องที่จะต้องทะเลาะเนี่ยละเอาไว้ยังไม่คุยนะ เอาเรื่องที่มันคุยกันรู้เรื่องมาคุยก่อน มันก็คุยกันได้ แล้วก็ยังรักษาความสัมพันธ์กันต่อไปได้นะ หวนกลับมาคุยกันดีนะ ด้วยไพ่สามถ้วยเนี่ยยังเป็นไพ่ของการที่อาจจะมีงานเฉลิมฉลองอะไรร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักที่ยังมีอยู่ในใจด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมันก็เป็นตัวกระตุ้นล่ะค่ะที่ทำให้ยังยังจะไปต่อถึงแม้จะมีความขัดแย้งแล้วก็อาจจะมีงานสังคมมีงานรื่นเริงนะคะหรืออาจจะเป็นแบบ ควันหลงงานปีใหม่นะก็ยังไปด้วยกันได้นะยังคุยด้วยกันได้ในหลายๆเรื่องนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมองกันและกันว่าเป็นเพื่อนมากกว่าอยู่กันแบบเพื่อนนะคะรักกันแบบเพื่อนตรงเนี้ยความคาดหวังต่อกันมันน้อยลงเนี่ยมันก็ทำให้มันมีความเป็น harmony มากขึ้นค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก อีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมป อีบุ๊ก ค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมป อีบุ๊ก เก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ